วิธีการแยกขยะให้ถูกต้อง ถังขยะสีเขียว สำหรับขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายง่าย เช่น เศษอาหาร ผัก ผลไม้ ถังขยะสีน้ำเงิน สำหรับขยะทั่วไปที่ไม่คุ้มค่ากับการรีไซเคิล เช่น ถุงพลาสติก หลอดยาสีฟัน ถังขยะสีเหลือง สำหรับขยะรีไซเคิล ซึ่งนำกลับมาใช้ใหม่ได้มากกว่าหนึ่งครั้ง เช่น กระป๋องน้ำอัดลม ขวดแก้ว กระดาษ กระดาษลัง ถังขยะสีแดง สำหรับขยะอันตรายที่มีสารปนเปื้อนที่อันตราย เช่น หลอดไฟ โทรศัพท์ โทรทัศน์ ถ่านไฟ และยาหมดอายุ ขยะจะไม่เป็นภาระผู้อื่น แค่หยุดทิ้งและทิ้งมันให้ลงถัง แล้วเรามาร่วมกันคัดแยกขยะด้วยกันนะคะ